สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับวิถีไทบ้านท่าแฮ่อีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเอ้ย ดูนี่ อ่านมึงนู้นนี่ <laughs> ตัวหนังสือผู้สังไปคือพิลึกแท้ ปานภาษาอังกฤษเนาะท่านผู้ชม ภาษาอังกฤษนี่ตัวแรกจะขึ้นเป็นตัวใหญ่นะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเล็กๆนะ นี่เห็นไหมนี่ ชื่ออะไรเนาะนี่ ห่อเงิน ห่อทอง ตัวหนังสือปาน ภาษาต่างประเทศเนาะท่านผู้ชม <laughs> เอา มาเบิ่งมึงนู้นนี่ มันแม่นอยู่บ่ต้นห่อเงินห่อทอง ใบมันคือห่อ คือกูด คือกำ คือเกี้ยวเข้าคักแท้นี่ ปาทิโท เบิ่งนู้น นู่น เอาตามมาดู ตามมาดู ไป แล้วก็มีสมาชิกใหม่ที่กำลังจะออกมาจาก แม่นหยังนี่ มุดออกมา อ๋อ นี่มุดออกมาจากต้นนี้ แสดงว่าต้นนี้เป็นต้นแม่นะ นี่ลูกกำลังโผล่ออกมา แสดงว่ากำลังจะมีสมาชิกใหม่นี่ หนึ่ง แล้วก็สอง ส่วนสามต้นนี้นะ สามยอดนี้เนี่ย เป็นต้นแม่ที่ซื้อมาแรกๆนะ ซื้อมาแรกๆ เขาบอกว่าต้นนี้นะ มันสามารถที่จะเป็นต้นใหญ่ๆได้นะ สูงลิบหัวพุ้นนะ ท่านผู้ชมเอ่ย ต้นอันนี้เนี่ย เพิ่งได้มาไม่นานได้ ไม่นาน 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 เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งวิถีไทยก็สิเปลี่ยนกระถางนะ ให้เขามีรากมุดออกไปเจริญเติบโต แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป เจริญงอกงาม เฮ็ดให้เฮาได้สมาชิก แล้วก็มีต้นใหม่งอกขึ้นมาเนาะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเวลาที่เฮาไปเพิ่มกระถางของเขานี่ เพิ่มหน้าดินให้เขานี่ มันก็สิออกแม่แผ่ลูกได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นกระถางน้อยๆอยู่แบบนี้ มันก็สิอยู่แค่นี้นะ อยู่แค่นี้ บ่ใหญ่ บ่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นแล้ว ต้นไม้มงคลต้นนี้นะ ก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เสริมสง่าราศีให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซาน เห็นบ่นี่ กูบก่อกอบเข้านะ กูบกอบเข้า ห่อเข้า ซำพอเขาจึงเรียกชื่อต้นนี้ว่า ห่อเงินห่อทอง อาทิโท โบร่ำโบราณนี่ นี่ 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 กอบเข้า ห่อเข้านะ และก็เป็นลักษณะคล้ายๆใบโพธิ์ด้วยได้ คล้ายๆใบโพธิ์ด้วยได้ท่านผู้ชมเอ้ย งามขนาดครับ เอ้ย แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย ที่สำคัญก็คือนี่ เราเห็นพวกสิ่งสาราสัตว์ที่กำลังสีม่นออกจาก แม่ของเขาเนาะกำลังจะออกตกลูก หรือว่าออกลูกตั้งหรือว่าคลอดลูกเป็นอย่างนี้ มันก็สิเป็นภาพที่แบบ ชื่นชมยินดีเนาะ <laughs> ว่าสิเป็นสร้างม้างัวควาย อันนี้ก็คือกันนี่ท่านผู้ชมนี่ ไม้มงคลกับกำลังสิตกลูกคือกันกำลังสิออกนี่เห็นบ่นี่กำลังสิมุดออกจากท้องแม่ของเขาได้นี่ ใบยังบ่ทันได้พ้นจากท้องแม่เลยนะ <laughs> วันนี้ วิถีไทยก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ มันเป็น เวลาแห่งความชื่นชมยินดี เวลาที่สิมีสมาชิกใหม่ หรือว่าพี่ๆเห็นไหมนี่ พี่ๆนี่ก็ลีกทางออกมาทางนี้นะ น้องก็จะออกจากท้องแม่ป้าที่ทกมีอยู่เบาะทางใต้ ออกแม่แพร่ลูกเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม เอา ไม้มงคลประเภทนี้ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหามาไว้ ห่อเงินห่อทอง สมกับชื่อต้นไม้หรือเปล่าเจ้าของเฮือนเจ้าของซานนั่นน่ะ โบราณเพิ่นว่าต้นไม้มงคลมีไว้ในเฮือนในซานก็ดี สิ่งที่เฮาบ่เห็นเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะ ให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมหนานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชตินะทำงานธุรกิจอย่างก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จเนาะท่านผู้ชมเนาะป้าที่โทษเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อคือสิมุดออกคักแท้นี่ เพิ่งเคยเห็นได้ ต้นไม้ที่กำลังจะออกจากท้องแม่ มันเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีนี่ สอง นี่สองกิ่งนี่ก็โอ้เพิ่นก็สิคุยกันแหละ เรากำลังจะมีลูกใหม่แล้วนะ นี่คุยกันเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเธอเห็นไหมเห็นไหมสิคุยกันสองคน <laughs> อันนี้อาจจะเป็นพ่อ อันนี้อาจจะเป็นแม่เนาะท่านผู้ชมเนาะหรือสิเป็นพ่อแม่ได้ทั้งสองอย่าง <laughs> ก็ว่ากันไป ตามธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้าเนาะก็สิมีทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ในต้นเดียวกันเหมือนกับนี่เห็นไหม เห็นไหม ว่านสี่ทิศ เกสรของเขาเห็นไหม เดี๋ยวเขาบอกว่า ช่วงกลางคืนจะมีการผสมเกสรดีที่สุดประมาณทุ่มนึงนะ นี่สีเหี่ยวแล้วตัวนี้เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวต้องมาผสมเกสรให้เขา ตัวผู้ก็อยู่ในนั้นละตัวเมียก็อยู่ในนั้นนะ ตัวนี้นี่แห้งเบ่งบานมาดูมาดูมาดูตัวนี้ ปา โท ตัวไหนล่ะตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย น่าจะมีตัวผู้กับตัวเมียอยู่ในนี้แหละเนาะท่านผู้ชมนี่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  เขาก็เบิ่งบ่ออกต้องเบิ่งใน YouTube นะท่านผู้ชมต้องดูใน YouTube ว่าตัวไหนคือตัวผู้ ตัวไหนคือตัวเมียนะ นี่ตัวนี้เสือเหี่ยวแล้วตัวนี้เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่งเหี่ยวแล้ว เอาไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่ง ต้นห่อเงินห่อทองนี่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 กำลังสิออกลูกใหม่ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีนี่นี่เห็นบ่นี่ กำลังสิหม่นออกจากท้องแม่ตัวเอง เอาสำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม